ใครมาอีกคนน่ะ
อะไรนะครับ
เนี่ยใครนั่งฉันพูดกับเขาเขาก็ไม่พูด มาดูให้ฉันหน่อยสิฉันกลัว
ผมก็ลงมาดูผมก็มาลองดู น่าจะเห็นตัว
โชเฟอร์ใครมาอีกคนน่ะ โชเฟอร์
ครับ
ใครมาอีกคนน่ะ
อะไรนะครับ
เนี่ยใครนั่ง
อะไรนะ
เนี่ยมีคนนั่งคนนึงอ่ะ
ที่ไหน
เนี่ย ฉันพูดกับเขาเขาก็ไม่พูด มาดูให้ฉันหน่อยสิฉันกลัว
อะไรนะ
เนี่ยใครคนอ่ะ
ไหน
เนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรครับ
ฉันกลัว
รับมอบหมายให้ไปรับ ผู้ป่วยฟอกไต แล้วตอนนี้ผมรับแล้วก็นำไปส่งไว้ที่โรงพยาบาล แล้วก็ กลับมาเพื่อจะรอเวลา แล้วพอเขาแจ้งเสร็จ ให้ผมไปรับ ผมก็ไปกับทีมงานแล้วก็รับคุณยายนอนตรงนี้ครับตอนนำขึ้นมานอนตรงนี้ครับ
แล้วไงล่ะ ครับผม
แล้วคุณยายเขาเห็นช่วงตรงนี้ครับเนี่ยช่วงตรงเนี้ยว่ามีคน
อ่า
แล้วเขาก็ตะโกนเรียกโชเฟอร์โชเฟอร์ก็คือผมเป็นคนขับ แล้วเนี่ยผมไม่เข้าใจว่ายายเขาหลับหรือเขาก็ทำอะไรอยู่นี่แหละแล้วก็หันมาลูกข่ายผมมาที่นั่งตรงนี้ทีแรก ได้ขอไปเข้าห้องน้ำแล้วตอนนี้ผมก็เลยเลื่อนรถลงไปข้างล่างเพื่อจะหลบรถอีกคันข้างด้านหลังที่เขาจะขึ้นมาส่งคนป่วย ช่วงเวลาไม่นานหรอกครับแต่ช่วงตอนผมไปกลับรถเพื่อมาจอดในลานจอดรถเพื่อรอลูกข่าย แล้วผมมาจอดกลางแดดกลางลานโล่งๆมันก็เลยประมาณว่ามาเจอเห็นภาพครับเงาภาพข้างประตูรถข้างรถนะครับเป็นรูปพระอาจารย์แจ้ ที่แปะอยู่ด้านข้างรถ คุณยายก็เลยตกใจครับ ผมก็ลงมาดูผมก็มาลองดู น่าจะเห็นตัวพระอาจารย์เนี่ยแหละครับ
รูปอะไรครับ
รูปพระอาจารย์แจ้ครับ
วัดอะไรครับ
วัดน้อมประชาสรรค์ครับ
อื
ซึ่งแปะ
ผมก็
ม
อยู่ข้างรถใช่ไหมพี่
แปะอยู่ข้างรถครับผมแค่บอกว่าอ๋อคุณยายเห็นภาพครับเขาก็เลยอุ่นใจครับ
อืม
ใช่หลังจากนั้นนะครับ
อ๋อก็คือบอกให้คุณยายรับทราบรับรู้อ๋อ
ใช่ครับตอนแรกเขาตกใจเขาเห็นใช่ครับเพราะ
เชื่อ
คนแก่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ยังไงครับ
โอเคครับ